ศัตรูในคลิปนี้นี่บอกเลยว่าทำให้ผมอยากกินกุ้งมังกรเป็นอย่างมากเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy และนี่คือรายการ The Enemy ครับผมสำหรับศัตรูในคลิปนี้นะครับมาจากเรื่องยอดกุ๊กแดนมังกรนะครับคือพ่อครัวสวมหน้ากากที่มีชื่อว่าท่านเหลียนนั่นเองนะครับเหลียนเป็นพ่อครัวจากสมาคมอาหารใต้ดินคนแรกที่หลิวเหมาซิงจะต้องเผชิญนะครับวันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับพ่อครัวคนนี้ว่าเขามีประวัติอะไรยังไงนะครับแล้วก็มาดวลการทำอาหารกับเหมาเนี่ยมีประเด็นอะไรที่น่าคุยผมเกริ่นไว้ก่อนเลยว่าพ่อครัวคนนี้นะครับทำให้ผมเนี่ยอยากกินกุ้งมังกรมากๆเลยเพราะว่าการดวลอาหารเนี่ยมันต้องทำเมนูที่เป็นแบบพวกกุ้งมังกรนะครับเออแล้วแบบดูไปแล้วเหมาแม่งก็ทำน่ากินนะแล้วไอ้เจ้าพ่อครัวเหลียนเนี่ยก็ทำน่ากินเหมือนกันนะครับผมอ่าสำหรับประเด็นของพ่อครัวสวมหน้ากากคนนี้จะเป็นอะไรยังไงบ้างก็ไปรับฟังคลิปนี้กันได้เลยก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าพ่อครัวคนนี้นะครับมีอดีตกับท่านโจยุเนาะครั้งหนึ่งนะครับผมเหลียนกับโจยุเขาเคยเป็นพ่อครัวที่ต้องมาแข่งขันกันทำอาหารโดยที่มีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าเมกะนะครับเมกะเนี่ยเป็นภรรยาของโชยุแล้วก็เป็นแม่ของเหมยลี่นะครับซึ่งการดวลครั้งนี้เนี่ยมีเมกะเป็นเดิมพันว่าใครชนะจะได้แต่งงานกับเมกะนะแต่ว่าเมกะเนี่ยครับเขารักกับโจยุแล้วก็มีการสาบานกันว่าจะใช้ชีวิตร่วมกันนู่นนี่นั่นและในการแข่งขันครั้งนั้นนะครับโจยุก็เป็นฝ่ายชนะไปอ่าเดี๋ยวผมไปเฉลยตอนท้ายนะครับว่าความจริงมันคืออะไรเนาะเหลียนเขารู้แค่ว่าในการแข่งครั้งนั้นนะครับเขาโดนวางยาครับผมก็คือมีการเอาเข็มไปใส่ไว้ในกุ้งมังกรและทีนี้เนี่ยเหมือนกับเขาโดนยาพิษยาชาเนี่ยเล่นงานนะครับแต่ว่าไม่ถึงตายนะแค่ทำให้ไม่สามารถทำอาหารได้พอทำอาหารไม่ได้แบบเต็มที่ปุ๊บก็พ่ายแพ้แก่โจยุนะตอนนั้นไปนะครับอันนั้นก็เป็นการแข่งขันการทำกุ้งมังกรสามอย่างก็คือจะมีการแข่งทั้งหมดสามยกเมื่อเหลียนเขาพ่ายแพ้ไปแล้วเนี่ยเขาก็มีการฝังใจว่าไอ้คนที่มันเอาเข็มมาใส่ไว้ในกุ้งมังกรเนี่ยจะต้องเป็นโจยุแน่ๆเลยทีนี้ตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับหลังจากที่เหมาเขาได้มีการต่อสู้กับเชรุไปที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยวันหนึ่งก็เหมือนกับมีเป็นจดหมายเชิญละกันนะครับเชิญให้ท่านโจยุเหมาเหมยลี่เนี่ยไปร่วมการรับประทานอาหารมื้อเย็นนะครับตอนนั้นก็คือจะมีเป็นพวกแบบสมาชิกของสมาคมชั้นสูงอะไรพวกนี้เข้ามาร่วมทานอาหารเย็นในมื้อนี้ด้วยโดยที่ทุกคนเนี่ยไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนชวนใครเป็นคนส่งจดหมายเชิญอันนี้มานะครับแต่ว่าอาหารที่รับรองในมื้อนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าเด็ดมากนะครับก็คือทำอาหารออกมาอร่อยทุกอย่างเลยจนกระทั่งถึงเมนูเมนูหนึ่งซึ่งมีการอ้างว่าเป็นนกพิราบผัดน้ำมันหอยนะครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วครับเมนูนี้มันไม่ใช่นกพิราบมันเป็นกบแดงที่มีพิษครับซึ่งทุกคนที่ได้รับประทานอาหารตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยก็โดนพิษเข้าเล่นงานนะครับไม่เว้นแม้แต่เหมยลี่นะครับแล้วผู้ใหญ่คนแก่ต่างๆนานาที่เข้ามาร่วมอาหารของมื้อนี้ก็คือแบบสลบนะครับเพราะพิษไปแล้วทีนี้ก็มีการเฉลยว่าคนที่ทำแบบนี้คือใครนะครับเราจะได้เห็นเป็นพ่อครัวสวมหน้ากากก่อนครับแต่ว่าท่านโจยุเนี่ยก็จะจำได้ว่าเป็นใครแต่ไม่ได้มีการเรียกชื่อนะตรงนั้นนะครับแล้วพ่อครัวสวมหน้ากากเขาก็เชิญให้โจยุมาแข่งการทำกุ้งมังกรสามอย่างเหมือนกับตอนอดีตครั้งนั้นที่เคยทำที่เคยแข่งกันอ่า ซึ่งการแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้นนะครับท่านโจยุก็บอกว่ามึงทำกับลูกสาวกูอย่างนี้กูไม่เอามึงไว้แน่นะครับก็มีการดวลกันเกิดขึ้นและในขณะที่การดวลเกิดขึ้นไปแล้วเนี่ยท่านโจยุก็โดนกับดักที่พ่อครัวสวมหน้ากากคนนี้วางเอาไว้นะครับผมก็คือเขาโดนแมงป่องต่อยครับก็คือเหมือนกับตอนสมัยนั้นเลยก็คือตอนเมื่อสิบหกปีก่อนเนาะที่เคยมีการแข่งกันแล้วพ่อครัวสวมหน้ากากเขาโดนเข็มเข้าไปโดยที่ว่าคิดว่าเป็นโจยุมาตลอดคราวนี้โจยุก็โดนแมงป่องเล่นงานเข้าจนไม่สามารถแข่งขันต่อไปได้เท่ากับว่าเป้าหมายของพ่อครัวสวมหน้ากากคนนี้ก็คือการแค่ว่าทำให้โจยุเนี่ยพ่ายแพ้โดยที่ยังไม่ทันได้แข่งนะครับเป็นความเจ็บปวดเดียวกับที่ตัวเองเคยได้รับเมื่อสิบหกปีที่แล้วทีนี้เนี่ยพอเหมารู้อย่างนี้ปุ๊บเขาโมโหมากว่าไอ้คนนี้มันใช้วิธีสกปรกนะครับเขาก็เลยจะสานต่อกับท่านโจยุว่าเขาเนี่ยเป็นศิษย์อันดับหนึ่งของโจยุนะเขาจะทำการแข่งกับพ่อครัวสวมหน้ากากคนนี้ให้ถึงที่สุดเองตอนแรกเนี่ยเหลียนเขาก็ไม่เอาด้วยนะครับทำไมต้องมาแข่งกับไอ้พ่อครัวยอดเยี่ยมกระจอกกระจอกคนนี้ด้วยเออฉันแก้แค้นเสร็จแล้วฉันขอลาก่อนนะแต่ว่าเหมาไม่ยอมครับเขาสานต่อการแข่งในศึกแรกนะครับการแข่งศึกแรกเนี่ยเป็นการปิดตาและทำอาหารกุ้งมังกรออกมาได้นะครับก็คือยกแรกเนี่ยถือว่าเหลียนเป็นผู้ชนะไปละกันเพราะว่าโจยุเขาสู้ไม่ได้แต่ว่าเหมาก็สานต่ออาหารของโจยุจนเสร็จเรียบร้อยดีก็คือการที่ปิดตาแล้วก็ทำอาหารเนี่ยเหมาก็ไม่แพ้โจยุเลยนะครับสามารถทำออกมาได้สวยงามมากทีนี้เนี่ยเหลียนเขาเห็นฝีมือตรงนี้เสร็จเขาก็รู้สึกได้ว่าถ้าเกิดว่าไม่ล้มไอ้หนูคนนี้ให้มันเสร็จสิ้นไปการแก้แค้นของฉันก็อาจจะไม่สมบูรณ์ก็ได้นะเหมาก็มีการแบบยียวนไปแบบนี้เหมือนกันนะครับว่าถ้าอยากแก้แค้นให้สมบูรณ์ต้องชนะอีกสองยกกับฉันให้ได้นะครับและการต่อสู้ยกที่สองของการทำกุ้งมังกรสามอย่างก็ได้เริ่มขึ้นครับผมศึกที่สองเนี่ยผมบอกเลยว่าเมนูนี้ผมอยากกินมากนะครับมันคือเป็นการทำเมนูกุ้งทอดครับผมเมนูทอดอันนี้นะครับมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งทำอาหารเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยปุ๊บอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องหยุดทำอาหารทันทีเราก็จะได้เห็นเหมามีการกวนตีนอีกแล้วนะครับว่านายจงทำอาหารมื้อนี้ให้เร็วที่สุดเพราะไม่งั้นนายไม่มีทางชนะฉันได้แน่นอนและการแข่งขันการทำกุ้งมังกรในโจทย์การทอดก็ได้เริ่มขึ้นนะครับซึ่งการทำนี้นะเราจะได้เห็นเหมาแบบยุกยิกทำอะไรแบบเหมือนจะเร็วนะครับแล้วก็มันเร็วจริงครับผมเสร็จก่อนพ่อครัวเหลียนไปซึ่งเหลียนเนี่ยเขากำลังจะทำซอสอยู่แล้วแต่ว่าซอสยังไม่ทันเสร็จดีอาหารของเหมาก็เสร็จและในเมื่อโจทย์มันเป็นอย่างนี้ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งจะต้องหยุดทำทันทีนะครับแล้วทีนี้เนี่ยทั้งสองคนก็เอาอาหารมาประจันหน้ากันโดยที่ว่าอาหารของเหลียนเนี่ยมันเป็นกุ้งทอดที่เอาไปชุบถั่วนะครับมันจะมีกลิ่นหอมมากแล้วก็เป็นอาหารทอดที่แบบเนื้อกุ้งแน่นๆชั้นดีถ้าเกิดว่าทานกับซอสที่มีการใส่พวกแอปเปิลหัวหอมคลุกเคล้าให้เข้ากันกลายเป็นน้ำซอสที่รสชาติดีเลิศเนี่ยมันจะเป็นอาหารที่สุดยอดมากๆเลยนะครับและทีนี้เหมาก็บอกว่าโอ้โหแค่เห็นหน้าตานี่ก็รู้แล้วว่ามันเป็นอาหารชั้นเลิศเลยนะครับแล้วพอเหลียนพูดถึงซอสปุ๊บเหมาก็ถามเลยว่าอ้าวแล้วซอสอยู่ไหนอ่ะเอาซอสมาดิแล้วพอเหลียนได้ยินอย่างนี้ปุ๊บก็เรียบร้อยเลยครับผม อีกหนึ่งนาทีกูก็ทำเสร็จแล้วไงแต่มึงทำเสร็จก่อนกูนะครับเหมาก็เลยบอกไปว่าถ้าเกิดว่าเป็นกุ้งทอดที่ไม่มีซอสเนี่ยแล้วทำไม่เสร็จสมบูรณ์เนี่ยไม่จำเป็นต้องชิมให้เสียเวลานะครับแม่กวนตีนได้ใจมากแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเหลียนเขาก็เลยขอดูอาหารของเหมาว่าเป็นยังไงนะครับพอเปิดออกมาปุ๊บกลายเป็นกุ้งที่เรียกว่าไม่มีการประดับประดาอะไรเลยครับผมเป็นกุ้งทั้งตัวที่เอาไปทอดนะครับแล้วทีนี้เหลียนเขาก็โมโหมากเลยว่าโอ้ถึงว่าเสร็จเร็วเชียวแค่เอากุ้งไปชุบแล้วก็ลงไปทอดทั้งตัวเลยอย่างนี้นี่เองเนาะเหมาก็บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนพวกชิมก่อนสิแล้วก็จะรู้เองว่าการแก้แค้นของแกเนี่ยมันจะเสร็จสมบูรณ์จริงหรือเปล่านะครับพอกินเข้าไปปุ๊บอุ๊ยมันสุดยอดมาก กุ้งทอดของเหมานะครับมันเป็นกุ้งที่มีการทอดโดยการเอาน้ำจิ้มเนี่ยใส่เข้าไปในตัวกุ้งอยู่แล้วนะโดยที่ว่าเอาฟองเต้าหู้เนี่ยมาพันเอาไว้เพื่อไม่ให้ซอสเนี่ยมันมีการทะลักออกมาตอนที่ทอดนะครับซึ่งน้ำจิ้มเนี่ยผมมองว่าเป็นน้ำจิ้มที่มีความคล้ายมายองเนสเนาะก็คือเอาไข่แดงเอานมน้ำตาลอันเนี้ยมาตีคั่วกันนะครับแล้วก็กลายเป็นซอสที่อยู่ในตัวกุ้งพอกินเข้าไปปุ๊บเนี่ยซอสเยิ้มๆเลยนะครับผมแล้วเหลียนเขาก็ยอมรับว่าโอเคยกสองเนี่ยแกเป็นฝ่ายชนะไปแต่ว่าคราวเนี้ยเราจะมาดวลกันที่ยกสามยกสามเนี่ยโจทย์ก็คือหม้อไฟการทำกุ้งมังกรหม้อไฟของเหมากับเหลียนก็ได้เริ่มขึ้นนะครับแล้วก็การแข่งครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าเหลียนเขามีทีเด็ดครับคือการเอาของตากแห้งซึ่งจะเป็นพวกเมนูอาหารทะเลนะครับพวกหอยเป๋าฮื้อปลาหมงปลาหมึกตากแห้งที่มันมีการผสมผสานใส่ไว้ในไหไว้ใช่ไหมแล้วทีนี้พอมีการผ่านช่วงระยะเวลามาเนี่ยมันจะทำให้ของตากแห้งพวกนี้มีความอร่อยที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณนะครับเดิมทีแล้วเนี่ยเหลียนเขาตั้งใจจะเอาไว้ใช้ตอนเมื่อสิบหกปีที่แล้วที่ต่อสู้กับโจยุนั่นแหละแต่ทีนี้เนี่ยเขาพ่ายแพ้ไปโดยที่ไม่ทันแข่งถึงยกสามนะครับก็เลยจำเป็นต้องเอามาใช้ในศึกนี้แทนแล้วเหมาเขาก็มีทีเด็ดของเขาเหมือนกันเขาจะทำเป็นหม้อไฟที่ใส่พวกอาหารป่าต่างๆนานาเนี่ยเข้าไปในซุปอันนี้นะครับเพื่อที่จะให้มันมีรสชาติที่กลมกล่อมแต่ทีนี้เนี่ยเหลียนเขาก็รู้ว่าไอการใส่ของป่าพวกเห็ดพวกหน่อไม้อะไรพวกนี้ใส่เข้าไปในหม้อไฟอะครับมันจะทำให้เกิดฟองมหาศาลแล้วทีนี้เนี่ยอาหารมันจะไม่อร่อยเขาก็มีการสบประมาทเหมาไว้ว่าเหมาไม่มีทางทำอาหารหม้อไฟที่อร่อยออกมาได้เด็ดขาดนะแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็ทำสำเร็จครับผมซึ่งวิธีการที่เหมาใช้แก้เกมตรงนี้นะครับก็คือเอาหม้อกระดาษมาต้มนั่นเองในระหว่างที่ต้มของป่าไปใช่ไหมมันจะมีพวกฟองผุดขึ้นมาด้วยนะแล้วฟองตรงนี้ครับมันก็ถูกดูดซับโดยหม้อกระดาษที่เหมาเตรียมไว้จำนวนมหาศาลนั่นเองจึงได้เป็นเมนูหม้อไฟกุ้งมังกรทะยานสมบัตินั่นเองนะครับการแข่งขันในรอบที่สามนะครับคนที่จะมาตัดสินการทำอาหารของเหมากับเหลียนก็คือชิโร่นั่นเองครับชิโร่เนี่ยเหมือนกับว่าจะตามมาช่วยเหมาใช่ไหมและก็ถูกไอ้คนของสมาคมอาหารใต้ดินที่อยู่บริเวณรอบคฤหาสน์เนี่ยจับตัวได้ก่อนนะครับก็เลยเอามาเป็นกรรมการซะเลยซึ่งการเป็นกรรมการครั้งนี้ของชิโร่ชิโร่ไม่รู้ไงว่าหม้อสีขาวหรือหม้อสีดำที่เป็นของพี่เหมาใช่ไหมแล้วเหมาก็ให้กำลังใจชิโร่ไปเลยว่าชิโร่อย่าพยายามเลือกอาหารของฉันให้เลือกอาหารที่นายคิดว่าอร่อยมาจากหัวใจเลยเพราะอาหารหม้อนั่นแหละมันคืออาหารของฉันนะครับพอพูดอย่างนี้เสร็จปุ๊บเหลียนก็ <laughs> ไอเด็กคนนี้มึงจะอวดดีไปถึงไหน ก็เป็นอย่างนี้ไปแล้วทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าเมนูของทั้งสองคนนี้ทำออกมาได้สุดยอดมากๆเลยนะครับเมนูของเหลียนจะเป็นหม้อไฟที่มีการใส่พวกของตากแห้งที่นำมาทำเป็นซุปมีความกลมกล่อมเป็นอย่างมากแล้วก็มีเป็นกุ้งมังกรนะครับส่วนของเหมาก็คือจะเป็นซุปที่เรียกว่าถ้าเป็นแบบส่วนของเนื้อสัตว์ก็คงจะเป็นแค่กุ้งมังกรเลยเนาะแต่ว่าที่เหลือจะเป็นพวกผักใบเขียวพวกเห็ดพวกหน่อไม้พวกพืชหัวต่างๆที่ใส่เข้ามาในซุปก็คือเป็นของป่านะครับแล้วชิโร่ก็ได้ชิมอันนี้และตัดสินว่าเหมาเป็นผู้ชนะครับผมอ่าโดยที่ว่าบอกว่าไอ้หม้อดำที่เป็นของป่าเนี่ยมันเป็นซุปที่สามารถดึงความเป็นกุ้งมังกรออกมาได้เป็นอย่างดีแต่ว่าที่เป็นหม้อไฟอันขาวเนี่ยครับที่มีของตากแห้งใส่พวกของทะเลต่างๆนานามากมายเข้ามาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยมันทำลายรสชาติของกุ้งมังกรไปนะครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเมนูหม้อไฟกุ้งมังกรพระเอกก็ต้องเป็นกุ้งมังกรครับผมของเหมาเนี่ยมันสามารถดึงความเป็นกุ้งมังกรออกมาได้ในขณะที่ของเหลียนนะครับโดนพวกของตากแห้งกลบความเป็นกุ้งมังกรซะหมดเลยเนาะสุดท้ายก็สามารถเอาชนะตรงนี้มาได้นะแล้วก็หลังจากที่เอาชนะได้ปุ๊บเหลียนเขาก็ให้ยาถอนพิษนะครับเพื่อที่จะช่วยโจยุช่วยเหมยลี่แล้วก็คนที่โดนพิษของกบแดงเข้าไปแล้วพอท่านโจยุฟื้นขึ้นมาเสร็จปุ๊บก็ต่อยหน้าเหลียนเข้าไปทีนึงนะครับแล้วก็มีการพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของความจริงครั้งนี้นะครับว่าสิบหกปีที่แล้วเนี่ยคนที่เอาเข็มไปใส่ในกุ้งมังกรของเหลียนคือเมกะครับผมเพราะว่าเมกะเนี่ยเขากลัวว่าเหลียนจะเป็นฝ่ายชนะในครั้งนั้นนะครับเพราะว่าเขาอะรักโจยุไงและความรู้สึกที่เหลียนมีต่อเมกะนะครับมันเป็นความรู้สึกที่บริสุทธิ์มากๆโจยุก็เลยรู้สึกว่าให้ความแค้นเนี่ยมาตกลงที่เขาอย่างเดียวดีกว่าอ่าแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะตรงนี้ก็มีการเฉลยเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าเป็นฝีมือของเมกะนั่นเองแล้วเหลียนก็โมโหไงว่าทำไมแกไม่พูดความจริงกับฉันวะในขณะที่คุยกันนะครับเหลียนเขาก็มีการเปิดเผยว่าเขาอ่ะเป็นคนของสมาคมอาหารใต้ดินหลังจากที่เขาพ่ายแพ้ให้กับโจยุในครั้งนั้นเนี่ยเขาก็ก้าวเข้าสู่ความแค้นนะครับต้องการที่จะแก้แค้นโจยุมีชีวิตมาเพื่อที่จะทำวันนี้ให้สำเร็จเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยก็พ่ายแพ้ให้กับหลิวเหมาซิงนะครับแล้วมีการเปิดเผยเลยว่าการเข้าสู่สมาคมอาหารใต้ดินมันคือนรกดีๆนี่เองเพราะว่าเราจะได้เห็นว่าเหลียนเขามีบาดแผลตามตัวเยอะแยะไปหมดเลยนะครับแล้วเขาก็มีการชื่นชมหลิวเหมาซิงว่าเขาเนี่ยคือคนที่ทำให้เหลียนกลับมาเป็นพ่อครัวจากหัวใจได้อย่างแท้จริงนะครับก็มีการขอบคุณไป step ต่อมาก็คือทุกคนแบบเหมือนจะปลอดภัยกันหมดแล้วเนาะอยู่ๆคนของสมาคมอาหารใต้ดินก็จุดไฟเผาคฤหาสน์นี้เลยส่วนตัวเหลียนนะครับมีจังหวะหนึ่งที่เขากินพิษเข้าไปนะครับซึ่งพิษอันนี้เดิมทีแล้วเขาจะใช้จัดการกับเหมาถ้าเกิดว่าเหมาพ่ายแพ้ใช่ไหมแล้วตัวเองก็กินพิษเข้าไปเพราะว่าสมาคมอาหารใต้ดินนะครับเท่าที่ผมรู้นี่ก็คือว่าถ้าเกิดว่าพ่ายแพ้เนี่ยคือพ่ายแพ้เฉยๆไม่ได้นะครับต้องโดนลงโทษอะไรบางอย่างอ่ะซึ่งเหลียนเขาก็รู้ว่าถ้าเขาพ่ายแพ้แบบนี้แก้แค้นไม่สำเร็จแบบนี้เนี่ยน่าจะโดนสมาคมอาหารใต้ดินประหารชีวิตเขาก็เลยเลือกที่จะปลิดชีพชีวิตของตัวเองไปนะครับแล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยรีบหนีออกไปพร้อมกับฝากโจยุกับเหมาไว้ด้วยว่าให้ระวังให้ดีสมาคมอาหารใต้ดินมันจะต้องส่งคนมาเผชิญหน้ากับเหมาแน่นอนเพราะว่าเหมาเนี่ยมีพลังที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะและเป็นที่หมายตาของสมาคมอาหารใต้ดินแน่นอนนะครับทุกคนก็หนีออกมาขนาดเหมาอ่ะเขาที่มีการกวนตีนกับท่านเหลียนใช่ไหมแล้วก็ต่อว่าต่างๆนานาว่าใช้แผนสกปรกนู่นนี่นั่นเนี่ยแต่ในจังหวะที่ ได้มีการประลองอาหารกันเห็นว่าเหลียนเนี่ยยอมรับในฝีมือการทำอาหารของตัวเองอย่างเงี้ยเหมาเขาก็รู้สึกเคารพท่านเหลียนขึ้นมาทันทีนะครับเออแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยท่านเหลียนก็ต้องจากไปและทุกคนก็กลับบ้านกันอย่างปลอดภัยนั่นเองนะครับแล้วก็โจยุก็มีการให้คำมั่นกับเหลียนไว้ว่าเขาจะต้องทำให้เหมาเป็นพ่อครัวอันดับหนึ่งของจีนให้ได้และจะไม่กลัวพวกสมาคมอาหารใต้ดินที่จะเข้ามาเล่นงานพวกเขาเลยนี่ก็เป็นเรื่องราวการต่อสู้กับเหลียนพ่อครัวสวมหน้ากากนะครับผมอย่างที่บอกไปนะครับผมเนี่ยเป็นคนชอบกินกุ้งมากๆเลยนะแล้วพอเห็นเอากุ้งมังกรมาแข่งกันนู่นนี่นั่นแล้วเนี่ยบอกเลยว่าในบรรดาการแข่งทำอาหารผมว่าเมนูเนี่ยนะเป็นเมนูอันดับต้นๆที่ผมชอบเลยนะครับแล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นยังไงกับพ่อครัวสวมหน้ากากคนนี้ชอบกุ้งมังกรเหมือนกันไหมมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับศัตรูในคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรจากเรื่องไหนก็ต้องรอติดตามกันนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนดูและชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ